คุณเก๋อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณเก๋
ครับสวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีครับพี่
โอ้โห เป็นเซเลบคนเดียวที่ผมยังไม่ได้คุยด้วยนะเนี่ย
เอาจริงเหรอ
ครับ
โอ้ยขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ตั้งแต่คุณนัทอยู่บ้านเก่าแล้วผมคุยมาเกือบทุกคนแล้วครับล่าสุดเนี่ยคุยกับตัวพ่อเลยพี่ป๋อง
ครับ อ่าโอเค
ครับ
โอเคถ้างั้น
นี่ <coughs> เป็นครั้งแรกที่ผมได้คุยกับ คุณนัทนะเสียงรอ
ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่รู้สึกเป็นเกียรติเช่นกันครับ
ได้ครับตามมานานแล้วฮะตามมาตั้งแต่อยู่บ้านเก่าแล้วฮะ
โอ้ยขอบคุณครับพี่ นะครับ
เสียงหล่อเสียงหล่อ
โอ้โหเสียงหล่อแต่หน้าตาไม่ไปด้วยกันนะพี่
อืม
<laughs> พี่เก๋ครับวันนี้
โทร ได้ครับครับ
หนึ่งเรื่องหนึ่งประสบการณ์ครับเป็นประสบการณ์ตรงที่พี่เก๋ไปเจอมาเมื่อช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานี้เอง
ได้ครับ
ตั้งชื่อเรื่องว่าเงาปริศนา
ได้ ครับอาจจะตรงหรือไม่ตรงเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ได้ครับพี่เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับตอนนี้คือจะมีเสียงแทรกนะเพราะตอนนี้ฝนกำลังกระหน่ำเลยฮะที่นี่
ไม่นะผมได้ยินเสียงพี่ชัดเจนนะ
อ๋อชัดนะโอเคครับฝนกำลังกระหน่ำเลยได้บรรยากาศมาก
ครับ โอเค
<coughs> จริงๆแล้ววันนี้ที่ฝากเรื่องกับทางแอดมินมานะมีสองเรื่อง
อือหือ
สั้นๆแต่ไม่บังเอิญอีกเรื่องนึงเนี่ยได้ไปเล่ากับพี่ป๋องได้อย่างที่เคยบอก
ครับ
ก็เลยตัดเหลือเรื่องเดียว
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเนี่ยหลังสงกรานต์มาเนี่ยฮะ
ครับ
เรื่องสถานที่เรื่อง location ผมจะขอปิดไปเลยผมเอากว้างๆแล้วกันครับว่าเป็น กรุงเทพฝั่งเหนือแล้วกันนะ
อืม
อ่ะเอางี้ดีกว่าใกล้ๆเพราะว่าผมไม่อยากลง detail ไปเยอะเพราะว่า
อืม
ถ้าคนอยู่ตรงนั้นจะรู้เลยว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไร
ครับ
โอเคนะครับเอาเป็นว่าผมมีอาชีพ ทำบริการเครื่องเสียงให้เช่าอะฮะคือ light and sound แหละนะ
อืม
ครับผมจะต้องทำงานอะไรประเภทเนี้ย ดึกๆดื่นๆกลางคืนไป set up งานดึกๆดื่นๆอย่างเงี้ยประจำ
ครับ
วันที่เกิดเหตุนะฮะ ประมาณปลายๆหลังสงกรานต์แล้วฮะประมาณปลายๆเมษาแหละ
อืม อืม
ได้รับว่าจ้างจากรุ่นพี่คนหนึ่งนะฮะให้ไป ทำการติดตั้งงานก็คือไป set up งานให้กับศิลปินกลุ่มหนึ่งแล้วกันต้องเรียกเป็นกลุ่มเนาะเป็นวงเนาะ
ครับ
เรียกศิลปินกลุ่มหนึ่ง เขาจัดพวกรายการประมาณเหมือน meet and greet ให้กับแฟนคลับนะฮะที่ร้านอาหารร้านหนึ่งที่เป็นห้องจัดเลี้ยง
อืม อืม ครับ
แล้วก็บังเอิญวันนั้นน่ะวันเดียวกันนั่นแหละครับผมก็มีงานอีกหนึ่งอีเวนต์ก็คือเดี๋ยวก่อนนะนิดนึงไอ้ร้านอาหารร้านที่จะให้ผมไปติดตั้งเนี่ยเขามีข้อแม้ว่าต้องไปติดตั้งหลังจากร้านปิดแล้วน่าจะนั่นคือหลังเที่ยงคืน
อืม อืมครับ
เป็นต้นไปฮะ
ครับ
แล้วพอดีวันนั้นก็พอดีจังหวะเหมาะเจาะผมมีอีกหนึ่งอีเวนต์วันเดียวกันนั่นแหละฮะแถวดอนเมือง
อืม
ก็ไป run งานเรียบร้อยก็เสร็จเก็บจากที่นู่นเสร็จมาก็ประมาณตีหนึ่งกำลังสโลสเลเลยฮะ
อืม
แล้วก็ดิ่งตรงมาที่ร้านนี้ ผมเอา detail คร่าวๆแล้วกันนะครับร้านนี้อยู่ริมถนนแล้วกันแต่ผมไม่บอกถนนอะไรนะ
ครับ อา
มองเข้าไปร้านนี้จะเป็นลักษณะตัว L
อือฮึ
มองเข้าไปนะครับเป็นลักษณะตัว L มองดิ่งๆตรงจากด้านหน้าเข้าไปเลยจะเป็นร้านกระจก
ครับโอ้โฮฟ้าร้อง
ต
อืม
รงด้านหน้าจะเป็นโอ้บรรยากาศได้มากบรรยากาศได้มาก
ครับ
ด้านหน้าจะเป็นลานจอดรถโล่งๆ
อืม
ขวามือคือโซนจัดเลี้ยง
ครับ
แล้วมันจะมีประตูเหล็กอันนี้ ประตูเหล็กตรงนี้จะเป็นประตูถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงอาคารอะไรสักอย่างที่เป็นประตูเหล็กแล้วมีล้อเลื่อนหมุนๆนะครับ เอาไว้สำหรับเลื่อนไปเลื่อนมาสำหรับปิดประตูครับ
อืม ครับ
อย่างนั้นเลยประมาณนั้น ประตูเหล็กก็ได้ปิดแล้วเพราะว่าร้านก็ปิดแล้วผมไปถึงนั้นตี 1กว่าแล้วครับ ไม่มีใครอยู่แล้วผมก็ ลงชะลอแล้วก็บังเอิญพี่คันหนึ่งเข้าไปถึงก่อนหน้าแล้วประตูก็เลยถูกเปิดอ้าอยู่เพราะว่า set up 2 คัน
อืม
เป็นลงทั้งระบบเสียงระบบไฟแล้วผมจะต้องมีหน้าที่ตอนเช้าคือจะต้อง ทำ sound ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ให้รุ่นน้องอีกคนหนึ่งไปคุม lighting ผมเป็นคนทำ sound ด้วยในงานในวันนั้น
ครับ
หลังจากผมเข้าร้านพอดีตอนเข้านี่ประตูผมไม่ต้องเปิดเพราะว่า รถอีกคันหนึ่งที่ล่วงหน้าไปแล้วเนี่ย เขาเข้าไปรอจออยู่ที่หน้าห้องแล้ว
อืม
ผมก็เข้าไปเป็นคันที่สอง
อืม
ก็ติดตั้งกันปกติฮะติดตั้งกันไปใช้เวลากันก็ หลายชั่วโมงทีเดียวครับกว่าจะติดตั้งพัดถ้าอยู่ในวงการจะรู้อยู่ว่าจะต้องมีการติดตั้งโครงสร้างเนาะ
ครับ
มันเป็นงานกลางวันนะครับแต่นี่ว่างานห้องรัห้องจัดเลี้ยงพวกนี้เขาจะต้องปิดห้องเพื่อสร้างบรรยากาศ
อืม
เราจะจำเป็นจะต้องมีพวก
Lighting
แสงสี
อืม
lighting แสงสีก็ต้องมีทุกๆอย่างอ่ะก็ทำการประกอบโครงสร้างลง truss ลงอะไรกันติดตั้งเครื่องเสียงอะไรกันอย่างเงี้ยครับแต่กลางคืนนะยัง sound check ไม่ได้เพราะมันดึกมาก
ครับ
ก็ต่อ wiring สายระบบไว้เรียบก่อนแต่ lighting สามารถทำได้ก็คือมันไม่มีเสียงเนาะก็ติดตั้งไปแล้วก็ทำ
อืม
scene ไฟทำอะไรเป็นเรื่องปกติครับ ทำไปทำมามากินเวลาไปถึงตี 4:30เกือบตี 5แล้ว
ครับ
เล่นไปสักตี 4:30กำลังสโลสเล ผมก็เพลียแย่แล้วครับผมกะจะกลับบ้านย่านรังสิตเพื่อจะมาอาบน้ำอาบท่าแล้วก็จะไปใหม่ตอนเช้าคือกะไม่ได้นอนนะฮะเพราะว่า
อืม อืม
เช้าเนี่ยนัดกลุ่มศิลปินไว้สายๆเพราะว่างานจริงเริ่มเที่ยง
ครับ
ก็นัดไว้สายๆเพื่อจะ sound check เพราะยังไม่ได้ sound เลย
อืม
ครับผมแต่ lighting อะเสร็จตั้งแต่คืนนั้นแล้วครับเพราะว่าผมก็ ติดตั้งเสร็จแล้วก็ทำ scene ไฟเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับ
อืม
หลังจากนั้นปุ๊บ ด้วยความรีบร้อนด้วยความง่วงสโลสเลแรงผมเนี่ยนะ ขณะที่กำลังทำงานอยู่เนี่ย ทีมงานที่คันที่เสร็จแล้วเขาก็ทยอยออกไป ผมไปคันที่สอง แต่นี้ด้วยความง่วงความอะไรตอนระหว่างที่ทำงานก็จะมีรปภ.อยู่คนหนึ่งมาคุยกับผมคือมาคอยดูแลว่าเราทำอะไรถึงไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะ
อืม อืม
หลังจากนั้น ด้วยความง่วงครับผมก็เลย ไปละจะกลับแล้วครับ ออกปิดประตูร้านมารู้ตัวอีกทีออกมาจากร้านมาแล้ว สัก2 นาทีจากนั้นลืมโทรศัพท์ครับ
ครับ
ลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องจัดเลี้ยง ผมก็ออกมาตอนเนี้ยถนนเส้นเนี้ยการกลับรถมันกลับยากมากครับ วิ่งกลับไปเป็นกิโลเพราะนั้นก็ต้องใช้เวลาตรงเนี้ยหลายนาทีพอสมควรกว่าผมจะไปกลับรถกลับมาถึงร้านนี้ได้
อืม ครับ
ไม่ต่ำกว่า5 นาทีก็คือไกลไกลพอสมควรวิ่งไป
อื้อฮือไกลมากอืม
ครับ ถ้าคนรู้จะรู้เลยว่าถนนเส้นเนี้ยมันนะที่กลับรถจำกัดมาก
ครับ
แต่ผมไม่บอกถนนดีกว่าเดี๋ยวจะรู้กันมันจะไม่ดีเดี๋ยวจะส่งผลกับร้านเขา
ครับ อืมๆ
ตอนนี้พอผมกลับมาให้นึกถึง detail รอบแรกคือที่ผมบอกไปว่าประตูหล่นอย่างเนี้ยถูกปิดอยู่แต่นี่รถทีมงานคันแรกเข้าไปแล้วประตูถูกเปิดใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมมารอบสองประตูเนี้ย น่าจะเป็นเจ้าที่แหละเขาปิดไว้ก็คือประตูเนี้ยถูกเลื่อนปิดไว้
อืม
แต่ผมก็ถือว่าเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เอง ก็เลยกลับเข้ามาแล้วก็เลื่อนประตูเองเลยฮะเปิดไฟสูงเลยครับตอนนี้เราเปิดไฟสูงเลย
อืม อืม
แล้วก็เลื่อนประตูแล้ว ที่ผมบอกนะฮะร้านเป็นรูปลักษณะตัว L ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วผมก็วิ่งดิ่งตรงไปที่ร้านกระจก ไม่ได้ไปที่โซนจัดเลี้ยงแล้วเพราะโซนจัดเลี้ยงเนี่ยจะไม่มีอะไรเป็นห้องจัดเลี้ยงที่เฉพาะอีเวนต์ใดๆหนึ่งที่เขาจะทำพอไม่มีอะไรเขาปิดอยู่แล้วอันนี้ผมรู้แล้วไม่มีอะไรเขาปิดแต่ที่สำคัญคือร้านอาหารผมว่ายังไงก็ต้องมีเจ้าหน้าที่มีรปภอะไรมีแถวนี้แหละ
อืม
ผมก็วิ่งรถเนี่ยดิ่งตรงไปที่โซนที่เป็นร้านกระจกนะครับ
ครับ
แล้วก็เปิดไฟสูงส่องเข้าไปในร้านเลยครับ ผมก็ในขณะที่วิ่งไปเนี่ยพอถึงหน้าร้านระยะ10 เมตรประมาณนั้นไม่ไกลนะ10 เมตร
อืม
ก็ทั้งบีบแตรครับบีบแตรบีบปิ้ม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 แล้วก็ทั้งเรียกทั้งคนเลยครับว่า มีใครอยู่ไหมครับอะไรเงี้ยครับว่าผมลืมโทรศัพท์ไว้ห้องจัดเลี้ยงฝั่งนู้น
ครับ อืม
ในขณะที่ผมลงมา ตอนนี้ผมกลับไปคนเดียวแล้วนะครับ
อืม
ทีมงานที่เหลือที่ไปที่ set up ด้วยกันกลับหมดแล้ว
ครับ
ผมย้อนไปแค่คนเดียว มองเข้าไปในร้านนะครับ ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง สูงราวๆสักผมให้ประมาณสักไม่เกิน170ฮะ
อา
ใส่เสื้อผมคือด้วยความแสงของมันแสงที่อยู่ในร้านอ่ะ ไม่ได้มากแต่คือบวกกับแสงไฟรถที่ผมส่งเข้าไปเนี่ยผมเห็นเป็นใส่กางเกงสแล็ก
อืม
สีมืดๆแล้วก็เสื้อสีตุ่นๆ
ครับ
ผมเลยเบาไม่ออกว่ามันคือสีขาวหรือสีเทาหรืออะไรคือพอมันโดนแสงแล้วมันจะสีมันออกแบบทึมๆนะฮะ
ครับ
เดินผ่านจากโซนร้านนะครับฝั่งซ้ายมือ
อืม
ในระยะ10 เมตรนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นคุณนัทถ้าใครมาเรียกที่บ้านหรือใครมาอะไรเออาร์วายเนี่ยอย่างน้อยต้องมาดูนะฮะ แล้วผมเนี่ย ส่องไฟไปในร้านเนี่ยไฟสูงเลยครับส่องเห็นชัดเจนในร้านหมดเลย ผมเรียกคนคนนี้ที่ผมบอกเนี่ยเดินจากฝั่งซ้าย
อืม ครับ
ไปฝั่งขวาระยะทางสัก ไม่กี่เมตรนะฮะมองเห็นคือผมก็มองเห็นกับเขาอยู่เนี่ยแต่เขาไม่หันมามองผมนะ
อืม อืม
ผมก็เรียกเขาว่าพี่ครับพี่ครับ ผมลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องฝั่งนู้นผมก็ชี้ เขาเดินผ่านไปไม่มองผมเลยเหมือนกับผมไม่มีตัวตน
ครับ
เขาเดินผ่านไปจากซ้ายไปขวาแล้วก็หายหลืบเข้าไปในห้องฝั่งขวาที่เป็นเหมือนห้องกระจกที่เป็นแบบห้องย่อยอะครับ
อืม
ตอนนั้นผมไม่คิดอะไรนะผมรู้สึกว่าผมก็หงุดหงิดนะฮะทั้งง่วงทั้งอะไรเอ๊ะทำไมไม่สนใจเราเลยอะไรเงี้ย ผมก็ กดแตรครั้งที่สองก็ยังเงียบอยู่ครับ เอาไงดีผมก็เลยถอยรถนิดหนึ่งแล้วก็เบี่ยงรถไปทางขวาเพื่อไปห้องจัดเลี้ยง
อ้อ
แต่ เครื่องยังไม่ได้ดับนะครับไฟรถยังเปิดไฟสูงอย่างนั้นแหละส่องเห็นชัดเจนมาก
อืม
ผมก็บีบแตรอีกพักหนึ่งผมทำไงดีเพราะว่าโทรศัพท์เนี้ยแบตมันจะหมดด้วย
ครับ
แล้วเช้าเนี่ยมันจะต้องมีใครต่อใครที่ต้องโทรหาผมตอนเช้าอะครับ
อืม
แล้วผมยังไม่ได้ชาร์จแบตด้วยคือเพิ่งจะเก็บจากอีเวนต์หนึ่งมาครับ
ครับ
เอาไงดีผมก็เลย สักพักหนึ่งครับมีผู้ชายคนหนึ่งออกมาจากซอกของร้าน แต่คนละคนแน่นอนคนที่ออกมาเกงขาสั้น
อืม
แล้วก็ใส่เสื้อกล้ามเหมือนชุดนอนอยู่อะครับ
ครับ
เขาก็งงเงียออกมาถามว่าพี่มาหาใครเหรออะไรเงี้ยบอกอ๋อ ผมก็เล่าให้ฟังที่ผมเพิ่งมาติดตั้งตัวนี้ไงผมลืมโทรศัพท์เขาก็อ๋อครับครับครับงั้นรอแป๊บนึงนะ เขาเดินอ้อมไปข้างหลังครับ แล้วก็ไปเปิดจากด้านในออกมา คือเขาเป็นพนักงานก็จะรู้ว่าเปิดจากด้านในออกมาเปิดมาแล้วก็แง้มประตูแล้วก็ เอาโทรศัพท์มาให้ผม
อืม
คืนนั้นมีแค่นี้
ครับ
แล้วผมก็กลับไปคือผมตอนนั้นไม่รู้สึกอะไรเลยฮะรู้สึกว่า
อืม
หงุดหงิดมากกว่าทำไมเหมือนจะโกรธนะแต่ก็ด้วยความง่วงความอะไรก็เลยไม่คิดอะไรก็ได้โทรศัพท์มาแล้วก็ดิ่งกลับบ้านครับแล้วก็ช่วงจังหวะที่เรามาอาบน้ำก็ชาร์จแบตไปด้วยไม่ได้นอนเลยนะครับกลับมาพอวิ่งกลับมา
ครับ
กว่าจะวิ่งกลับไปอีกร้านอีกรอบนึงก็ร่วม7 โมงแล้วฮะ ร่วม7 โมงแล้วผมก็ไปก็คืออ่ะไม่ได้นอนก็ไม่ได้นอนช่างมันอะไรเงี้ยมันเป็นความเคยชินอยู่แล้วครับทำงานอาชีพนี้
อืม
ก็หลังจากนั้นก็งานก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับไม่มีอะไรนะครับ คอนเสิร์ตก็จัดไปเรียบร้อยจนประมาณบ่าย 2
ครับ
ครับก็งานก็เลิกก็อะไรกันเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ศิลปินกลับไปหมด
อืม
ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของพวกเราและเบื้องหลังทั้งพนักงานห้องเขาก็จะมาเคลียร์ห้องเราก็จัดเก็บอุปกรณ์ลงไป
อืม
พอช่วงคนน้อยๆปุ๊บผมก็บ่น กับพนักงานเขาฟังว่าเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยนี่อย่างที่ผมเล่าให้คุณนัทฟังแหละ
อืม
เนี่ยผมมาทำไมบีบแตรเรียกไม่มีใครสนใจผมเลย
ครับ
แล้วคนนั้นน่ะอยู่ต่อหน้าผมทำไมเขาไม่หันมามองผมเลย ผมก็ง่วงด้วยเอาโทรศัพท์ด้วยอะไรเงี้ยพนักงานก็หันมามองผมใครเหรอ
อืม
หันมามองผมก็เลยเล่าลักษณะการแต่งกายให้เขาฟังว่าเป็นประมาณนี้
ครับ
เขาก็ นิ่งๆเงียบๆเหมือนจะพูดแต่ก็ไม่พูดอะไร ผมก็เลยถาม ยิงคำถามตูมมาเลยว่าที่นี่มีอะไรไหม
อืม
เมื่อคืนผมเจอตรงนั้นอ่ะผมว่าเงี้ย
ครับ
ผมว่าผมใช่ผมมั่นใจนะว่าผมชักไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะผมเจอตรงนั้นอ่ะ
อืม
พนักงานบอกว่า ไอ้ตรงนั้นอ่ะไม่มีหรอกพี่ถ้าจะมีก็มีที่ห้องจัดเลี้ยงเนี่ยค่ะเขาบอก
อืม
ผมณตอนนั้นผมขนลุกแล้ว
ครับ
ผมก็ถามว่า ใช่ผู้ชายไหม เขาบอกว่าใช่ เขามีคนมาเคยเจอที่ห้องจัดเลี้ยงเนี่ยในห้อง service ข้างหลังนะครับ
อืม
เจอผู้ชาย ปริศนาอะไรเงี้ยครับแต่ผมก็ไม่ได้ถาม
ครับ
detail ผมก็พยายามจะถามว่า มันมีอะไรหรือที่นี่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้รับคำตอบครับเพราะว่าพนักงานอยู่กันหลายคนก็คงแล้วมีระดับหัวหน้าอยู่ด้วย
อืม
ผมแอบกระซิบถามพนักงานที่เขาคอยจัดโต๊ะจัดอะไรเนี่ยฮะ ก็ไม่ได้มีคำตอบอะไรนะ ผมก็เลยไม่รู้จะเซ้าซี้อะไรกับเขาอะฮะ
อืม
วันนั้น ก็เลย กลายเป็นว่าปริศนานั้นผมก็ยังคงอยู่
ครับ
เพราะว่าผมมั่นใจว่า ไม่น่าจะใช่คนนะครับแต่นี่คืออาจจะไม่ได้ไปเจอผีอะไรโบ๊ะบ๊ะนะ แต่นี่เป็นแค่เรื่องแปลกๆเรื่องแบบเออใช่ไหมไม่ใช่ไหมอะไรเงี้ยครับ
เออๆ ครับ นั่นแสดงว่าตอนที่พี่เห็นเนี่ยที่นั่นเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืม ไม่มีครับ
มันถูกปิดไฟหมดแล้วแหละ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วครับปิดแล้วถูกต้อง
แต่สิ่งที่แปลกก็คือเขาเดินจากซ้ายไปขวา
ใช่
แล้วก็หายไปตรงซอกหลืบอืม
ที่สำคัญคือ อ่า10 เมตรของผมก็สัก10 วาได้ไหมคุณนัท10 เมตรของคนปกติ10
ก็อืม
วาได้ไหมเด็ก
ประมาณนั้นได้มั้งครับ
ก็ไม่ไกลนะครับคุณนัท10 เมตรเอง
เออ เออ
เห็นชัดเจนครับแล้วรถผมเปิดไฟสูงด้วยส่องไปเห็น detail แต่ไม่เห็นหน้านะครับเพราะว่าเขาหันข้างให้ผม เดินจากซ้ายไปขวาแล้วก็เหมือนกับไปเปิดห้องจัดเลี้ยงย่อยอ่ะแล้วหายเข้าไป
อืม เป็นไปได้ไหมพี่ว่าที่นั่น มีพนักงานนอนค้างนอนเฝ้าอยู่ที่นั่น
มีแน่นอนอยู่ข้างหลังครับ
อืม
เพราะว่าคนที่ออกมานั้นคือพนักงานที่นอนค้างที่นั่นเหมือนกับเป็นเหมือนกับ มีห้องพักอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
แต่คนที่เดินผ่านผมเนี่ยมันไม่ใช่ชุดที่เป็นชุดนอนไงฮะมันเป็นเหมือนชุดแบบใส่กางเกงขายาวสแล็กแล้วก็ใส่เสื้อเหมือนเสื้อทำงานสีตุ่นๆอะไรเงี้ยครับเดินผ่านไป
อืม
ไม่หันมามองนะครับผมต้องบีบแกทั้งเรียกด้วยนะตะโกนเรียกไม่หันมองเลยนะครับ10 เมตรเอง
เออมันแปลก
ไม่ได้ไกลนะครับคุณนัทแต่ครับ
มันแปลกตรงที่ทั้งบีบแตรแล้วแล้วก็ดริฟไฟให้แล้วก็ไม่หันมามอง
ใช่ครับ ใช่ ครับนั่นแหละที่ผมสงสัย
อาโอเค ก็
คืนนั้นน่ะ
อืม
ไม่รู้สึกอะไรเลยรู้สึกแค่แบบหงุดหงิดมากกว่าครับ
ครับ
มาขนลุกตอนที่พนักงานเขาบอกตอนที่ผมเก็บห้องนี่แหละตอนที่ผมกำลังเก็บของนี่แหละ
เออ เออ
<laughs> ขนลุกกันเลยทีเดียว
ครับนะฮะนั่นคือประสบการณ์ที่จริงๆแล้วก็ยังเป็น
ก็เลยเป็นเรื่องแปลก
question mark อยู่ในใจว่าสิ่งที่เราเจอเป็นใครวิญญาณหรือเปล่าหรือ
ๆอืม
เป็นพนักงานหรือ เป็นคนเมาที่อาจจะเมานอนที่ไหนสักแห่งไม่รู้แล้วก็เดินงงๆโดยที่ทางร้านล็อกไปแล้วไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้เหมือนกันสันนิษฐานดู
<laughs> อย่างนี้คุณนัท
ครับ
ตรงเนี้ยเป็นห้องกระจกที่ประตูกระจกนี่ก็ล็อกได้แต่มันกระจกมันใสไงฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนในแน่นอนถ้าเป็นคนนะคือคนในครับ
ครับ อื
หรือถ้าเป็นอะไรที่ไม่ใช่คนก็ที่อยู่ในนั้นเลยครับ
มๆ แต่ว่าผมว่าเขาน่าจะมีเรื่องเล่าที่นี่แน่นอนเพราะว่า
อ่า
พี่ๆพนักงานเนี่ยเขาไม่ยอมเล่าเพราะว่าโอเคเข้าใจเขาแหละ เจ้านายเขาก็อยู่ใกล้ๆแล้วถ้าเล่าแล้วอ้าว
อืม
แล้วเรื่องนี้มันหลุดไปทำไงอะซึ่งเขาก็ปิดข่าวอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ร้านนี้ค่อนข้างเก่าแก่ทีเดียวร้านอาหารมีชื่อแล้วกันอ่ะ
ครับ อาร้านหนึ่งแล้วกันร้านหนึ่งแล้วกัน
อ๋อมีชื่อเพราะผมบอกไม่ได้บอกไหมจะพิกัดก็บอกไม่ได้ครับเพราะว่า
ครับ
บอก detail ไปปุ๊บเนี่ย คนเห็นก็จะรู้เลยว่าเป็นที่นี่อะไรครับเพราะว่ามันลักษณะ detail มันค่อนข้างโดดเด่นร้านนี้
อื
ครับผมก็เลยเป็นเรื่องที่มันแปลกๆจริงๆแล้วมันมีเรื่องที่เล็กๆน้อยๆอีกหลายเรื่องที่ผมไปทำงานแบบนี้มาก็เจอมาฮะ
มๆๆ โอเคเดี๋ยววันหลังวันหน้าวันหลังมีโอกาสพี่เก๋เรียนเชิญนะ
ก็ ได้ครับ
ได้ครับผม
ได้ได้ได้วันนี้เป็นเรื่องสั้นๆนะเรื่องไม่ได้ยาวมาก
ไม่เป็นไรครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับพี่เก๋
<laughs> ได้ครับผมได้ครับผมคุณนัท
ได้ครับพี่ ขอบพระคุณมากแล้วก็ฝากกด
ครับ
Subscribe ช่องด้วยนะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่วันแรกแล้ว
อ่า
ก็ผมตามจากโค้ดไทม์มาแล้วหายไปผมก็หายไปไหน
ครับ
ก็รอเฝ้ารออยู่พอดี ไม่รู้ไปเจอได้ไงเจอว่าเปลี่ยนชื่อเพจไงฮะก็เลยตามเข้าไปดูอ๋อมาจัดช่องให่ม่อยู่วันที่1
ใช ใช่
ก็ตามตั้งแต่เทปแรกครับ
อุ้ยขอบคุณมากพี่ผมต้องอย่างนี้นะ ต้องขอโทษอีกทีหนึ่งนะ ด้วยความที่ระบบนู่นนี่นั่นมันยังไม่ลงตัวพี่ มันอาจจะ ใช้คำว่ายังไม่ดีอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน
อืม
แต่ว่าเราพยายามที่จะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์อะไรให้มันโอเคที่สุดอ่ะ
ครับ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะพี่นะ
ได้ครับได้ครับคุณนัท
ได้ครับ ขอบพระคุณมากพี่เก๋
ครับผมติดตามตลอดนะเป็น FC เลยผมอะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับผม